สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ มากับยายหลอนที่เก่าพี่น้องวันนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บรรยากาศดีดี อากาศลมหนาวพี่น้อง อยู่ริมสระได้ไหมเนาะ
<laughs> แม่น
มาบังริมสระพี่น้องมันหนาว ได้มื้ออยู่แซ่บๆบ้านๆเฮาพี่น้อง ย่างเลยพี่น้องเนาะ ย่างซี่โครงพุ่นน่ะอุ้ยซี่โครงหมูพี่น้อง เอามักไอ้หอมๆเลยเด้นี่ เอาแมวเดี๋ยว นี่ ที่เด็ดก็คือตัวนี้พี่น้องตำบักทั่ว
ตำบัก ถั่ว
<laughs> ที่นั่นมันเนาะ
เออ
เออตอนปลาแดกพุ่นพี่น้อง มันสิเคยบ่ได้ลมแห้งไร เดี๋ยวเอา เฮ้ยอีกอันหนึ่ง ส้มผักพี่น้องส้มผัก นี่ก็ส้มผัก
<laughs>
บริที่น้ำมันไหมเนาะ
อืม
ซ้ำหนึ่งกับพ่อเฮา โอ้ลมพี่น้องลมทั้งบ้านลมหนาว หนาวจากมือแล้ว3 มื้อแล้วไหมเนาะ
เออ
3-4 มื้อแล้วพี่น้อง โอ้ย
3-4 มื้อแล้วมื้อนี้ลมแห้งก็มื้อเด้อ
มาพี่น้องมา เสียบๆน้ำกันนี่เอาของเหนียวมาแม่โอ้ บรรยากาศดีดีพุ่น
น้ำลายไหลเลยพี่น้อง
กินเลยแม่ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆอยู่ริมสระ
มามาพี่น้อง
ตำบักทั่วรถไป
ตำบักถั่ว กับไอ้หยังก่อ
ซี่โครงย่างซี่โครงหมู
อย่างสี่เคย
อยู่ริมเลย
มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันมื้อนี้ โอ้ยคำบักใหญ่บุยตำบักถั่วปี
<laughs> อ่าน เฮ้ยบัดนี้ จะกินอะไรบัดนี้ นี่ไง เฮ้ย ซี่โครงกินอะไรบัดนี้
เอ้ยเติร์ดกูอยากหัวได้บาน สิกินใช้บาน
เฮ้ยบัดนี้ มาเอา นี่น้องเฮ้ย
เอาไปตอกใส่เบิดแล้วโว้ยบอนกินบัดน่ะ เฮ้อ
ฉีกลงไปทีละหน่อยเอา <laughs> พี่น้อง โอ้ หอมขนาดนี้
มาเข้ากันเลยกับตำบักถั่วบัดนี้ <coughs> เฮ้ยตอนปลาแดกไงอ่ะ น้อง
ตอนปลาแดก
<coughs>
พี่น้อง เบิ่ง
แซ่บหลายแซ่บหลายแหกคอ
ป๊าดตอนปลาแดกแม่ ตอนปลาแดกไง
<laughs>
ผักกระเนียงเลยพี่น้องเด้อ ผักกระเนียงเก็บออกมาจากให้หน้า สดๆเลย นี่ตำบักถั่ว
มาสุดยอดคือใบอ่อนแท้น้อบัดนี้แซ่บไปเลยพี่น้อง
อากาศลมหนาวพี่น้อง เย็นเย็นนี่มาเช้าเนี่ยอู้ย หนาวอากาศดีดี
หนาวแฮงมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้หนาว น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะ แหนได้ไหมเนี่ย แหนแล้วเนี่ย หอม
เกี่ยวข้าวขึ้นมาแล้วพี่น้อง จับหมากถั่ว ผักกะแยงยุบ โอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ
ว้าย มันก็บ่สุดยอดสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ส่ำนี้ละ
<laughs> บีดีละ บีข้างหลังมันพี่น้อง เอาไป ได้ ลูกจะบักถั่ว สุดยอดเลย ส้มผัก เมนูบ้านๆ แต่ว่าแซ่บระดับภัตตาคาร
ขออนุญาตบาดคำ กินนำกัน แซ่บเจ้าถิ่นเจ้าฐาน
ได้แล้ว เขาบ่ให้แต่แล้ว
ลืม หิวข้าวแฮงหลายลืมพี่น้อง
หนูให้ก่อนบ่
<coughs> โอ้ย
เนาะ
แหกคอ เป็นหวัดอีกบ่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก เฮาก็กิน
นั่น
มันบ่เชื้อสายดอก ใช่เอง บ่มีแต่กระดูก มีแต่ซี้นเนาะ
นี่ซี้นครับ ย่างสุดยอดเลย นวดด้วยกันเลยกับบักถั่ว
<laughs> ลองดู
เอาล่ะ จะบีอย่างไร
มันกินบ่ได้ก็กินได้เนาะ
ได้อยู่ตัวเนี่ย บีข้างหลังเอาไปหน่อยตรงหัวขนาด นี่ โอ้ยเนี่ยน้องแมว แซ่บมาได้พี่น้อง ทางบ้านพี่น้องหนาวเลยบ่เนาะครับ คอมเมนต์กันมาได้ครับเด้อ รับชมอยู่จังหวัดใดก็ได้
ยุบเลิกๆก่อน โอ้ตอนปลาแดกกันนัวคักเว้ย กินแบบเย็นๆเลยพี่น้องเอ้ยสองอย่าง เย็นข้างน้ำแน่เย็นลมแน่
อากาศดีแฮง มีข้าวโคกมาเนี่ย
ริมน้ำ
แบบ ริมน้ำ มันหนาว สีกไปเรื่อยนะกินไปเรื่อยกินไปเรื่อย เหลืออยู่ ข้างหน้า เบิ่งพี่น้อง นี่ <laughs> จักหน่วยเดียว ยุบยุบเลย ยุบสมพักกับบักถั่วใส่กันโลด
ปลากระดิ่นตามโลดสิมากินน้ำ
แห่นเลยพี่น้องครับ แซ่บ จะมองขำเนาะ ซี่โครง เอามาย่างโอ้ย
สุดยอดมันก็อยู่นี่แหละบ่อนกิน อันนี้ สู้ตัวนี้บ่ได้
ย่างมันไฟอ่อน มันสิ พอดีเลย โอ้ปลาแดก ย่างไฟร้อน แล้วก็แย่งยุบใส่ไปนะโอ้ย
แก้ววะ
ทำได้ปะล่ะ
ได้แต่มันสิแหนบ่ได้เด้
คอยสีไปเรื่อยเลย
เขาน้ำตาไหล
เนี่ย เบิ่งพี่น้อง จำน้ำกันหมด
สุดยอดแล้วเว้ย ซี่โครงก็ตำถั่ว จำน้ำก็น่าเว้ย
กระดูกอ่อน ครับ
มันดีไงว่าแห้ง ไม่แห้งวะ
แห้งแล้ว บีกินบนท่านกินเนี่ย คัดหมด โอ้ แซ่บครับ เอาบ่ สิกินไปเรื่อย พี่น้อง
แซ่บขนาดเว้ย
โอ้ย โอ้เหีย <laughs> เอา ลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ สุดยอดขนาดเด้อ นัวจะบักถั่วขนาดนั้น ว่าจะกันเลย ลงเที่ยวเนาะ
โอ้ย อยากสิตอนปลาแดกเด้อ อ่อนซ้อน ว่าสิกินบ่ได้ก็กินได้เนาะ
เห็นแล้วมั้ย
หาละ ติดฟันเบิด
โอ้ เยี่ยม เป็นมาก แซ่บมากครับ ลองดูนะครับเด้อ ซี่โครง มากินเบิ่ง โอ้ย สุดยอดเลย
ถั่วเสือครับ
อิ่มเลยเนาะ แซ่บนะ เนี่ยจะสาดปะล่ะ ย่างซี่โครงหมู ตำบักถั่ว แล้วก็ส้มผักบัว แซ่บของแท้พี่น้อง เป็นเมนูบ้านๆ เฮา กินอากาศมื้อนี้ อากาศหนาวๆ ลมเย็นๆ พี่น้อง
อย่าบอกใครเลย
อากาศเริ่มหนาวเข้ามาแล้วนะครับ ทางบ้านเนาะ ก็รักษาสุขภาพนะพี่น้องเด้อ อยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง ทางบ้านหนาวแล้วบ่นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้บ่มีหยังหลาย ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง นะ รับเลยแม่เนาะ เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ